อ้าวสวัสดีครับผมหรั่งพระนครนะวันนี้ผมนั่งอยู่กับเพื่อนผมนะ แอล โอ รถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเป็นกระแสตอนนี้อยู่ในโซเชียลเต็มเลยแต่เดี๋ยวค่อยคุยถึงเรื่องราวนั้นนี่คืออะไร
อ่ะ มานี่เลยนะครับเข้าช่วงกันก่อนขนมคอนเฟกนะครับหอมหวานน้ำผึ้งคาราเมลนะครับแท้นะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับไม่ใช่เจ้าแรกแต่แดกได้นะครับสโลแกนร้านเราแล้วก็สบู่นะครับโชว์สกินแคร์นะครับมีสารสกัดสารสกัดจากเพชรล่าคอลลาเจนนะครับก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะครับฝ้า กระจุดด่างดำนะครับใช้ได้ตั้งแต่เด็กสตรีมีครรภ์นะครับแล้วก็จิโกวัยรุ่นทั่วไปนะครับ ใช่ใสเด้งแน่นอนนะครับอันนี้จากของผมเองของผมเองอันนี้
อันนี้ของ แอล โอ รถทั้งหมดเลยนะ
ใช่
แล้วถ้าผมเนี่ยสนใจหรือหลายๆคนอยากจะซื้อเนี่ยซื้อได้ที่ไหน
เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่าง
อ่ะเดี๋ยวทิ้งไลน์ไลน์ไว้ด้านล่างนะอ่าผม
ขอบคุณครับ
ผมลองกินดูแล้วอร่อยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้แต่อยู่ที่บ้านอยู่เยอะเหมือนกันอ่ะ เข้าเรื่องเลยเฮ้ยเหตุการณ์แบบเนี้ยคือแอลเนี่ยมันถอยออกจากวงการนักเลงไปแล้วอ่ะ คือมันถอยออกมานานแล้วอ่ะแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่อะไรแล้วอ่ะ ถ้าในวงการเขาจะรู้กันนะในช่วงประมาณสักสี่ห้าปีเนี้ย แล้วไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
ผมเนี่ย ผมนี่เครียดเลยนะแผลเนี้ยจริงเพราะว่าผมเนี่ย พยายามออกมาแบบรอบเนี้ย ปรับตัว เปลี่ยนตัวเองสร้างครอบครัวสร้างอนาคตเลิกยุ่งกับเรื่องยุทธภพถอยห่างจากวงการนักเลงวางมือแล้ว
อืม อืม
คือ ไม่อยากยุ่งแล้ว เจอปัญหามาก็บ่อยแล้วช่วงที่ผ่านมาเจอปัญหาก็หลีกหลีกพยายามพุทโธพุทโธหลีกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่า ผมเนี่ยเดินมาไกลมากแล้ว
อืม
ทำงานด้วยหลายอย่างด้วยเป็นพิธีกรด้วยเข้าเรือนจำไปเหมือนสะท้อนสังคมไปพูดเข้าโรงเรียนบ้างอะไรบ้างใช่ป่ะไปเป็นเราเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมแหละ
อืม อืม
ผมก็เลยพยายามหลีกหลีกหลีกปัญหามาตลอด แต่วันนี้ผมต้องผมต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆขอโทษแบบขอโทษจากหัวใจเลยนะครับมันแบบผมพลาดจริงๆดอกเนี้ยผมก็ จะไม่ต่อว่าแล้วก็ไม่ซ้ำเติมใครนะครับจะไม่ว่าร้ายใครด้วยเพราะว่าเราจิกโก้ครับผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิดแล้วก็จะไม่ซ้ำคนข้างหลัง
อืม
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ถามว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคืออะไรก็คือ วันนั้นผมไป คอนเสิร์ตพี่แบงค์
อืม
พี่แบงค์ก็คือผมก็ เอฟ ซี เขาอยู่แล้วแหละก็ไปกันปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่เที่ยวผับเลย
อืม
ไม่เที่ยวผับไม่เที่ยวผมเลิกเที่ยวมานานแล้ว แต่ มีช่วงหลังเนี่ยผมมีแวบๆไปอยู่สองครั้งแล้ว มีไปหาพี่เสก
อืม
พี่เสกนี่มันยุคเราอะเราชอบจัดอะใช่ป่ะไม่ไปก็ไม่ได้
อ่าอ่าพี่เสกโลโซ อืม
ต้องไปขอให้เจอเขาหน่อยใช่ไหม
ผมเจอเขาตัวจริงเขาถามหาแอลอยู่เปิดกล้องโทรคุยกันนะเออเออพี่เสก
ได้ดีใจฮะดีใจดีใจดีใจครับขอบคุณพี่เสกด้วยครับก็ ผมก็ไปเนี่ยไปรอบที่สองไปปุ๊บแล้วก็ไม่อะไรอ่ะไป ผม feel คนแบบไปเที่ยวอ่ะ
เออ
feel ไปเที่ยวผมก็พักผ่อนมาผมมีดื่มมาผมยอมรับผมดื่มอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
อืมอืม
ผมก็ไปไปผมก็ไปกันห้าคน ห้าคนก็มี ผมกับ ผมกับเอแล้วก็มีน้องผมอีกคู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีเพื่อนผม
ครับ
เพื่อนผมอีกคนเอาประมาณประมาณหกเจ็ดคน
อ่า
ก็ไปกัน feel แบบไปเที่ยวก็เลิกก็มีดื่มกันบ้างอะไรบ้างผมเอามอไซค์ไปวันนั้นผมบิ๊กไบค์ไป เอาบิ๊กไบค์ไปแถวบ้านผมมาร้านร้านร้านพร้อมแถวบ้านผมอ่าผมก็ไปไม่ได้กะอะไรถ้าคนเราแบบว่ามันเป็นเหมือนเมื่อก่อนต้อง
อืม
พกไปต้องเหน็บต้องแบบพาลูกน้องไปหูเป็นร้อยพาไปแบบพร้อมมีเรื่องใช่ปะล่ะแต่มันหมดยุคผมไปแล้วอ่ะผมก็ไม่อยากยุ่งกับใครแล้วใช่ป่ะ
โอ้ใช่เออ เออก็ไป ไปเที่ยวธรรมดา
เออผมก็เที่ยวทำ ผมชอบให้คนแบบมาขอถ่ายรูปมากกว่าแบบเจอหน้าเราเฮ้ยพี่แอลอย่างนี้เออแบบเรารู้สึกดีมากกว่าดีกว่าไปแบบเฮ้ยทำไมปังปังใช่ป่ะอย่างนี้เรารู้สึกไม่โอเคอ่ะ
อืม เออเออ เออเออ อืม
ผมก็ไปปุ๊บก็เที่ยวได้พักหนึ่งก็เจอกะว่าผมไม่ได้ลากยาวอ่ะพอพอพี่แบงค์เขาเล่นเสร็จปุ๊บผมก็กลับเลย
อืมอืม
เพราะว่า feel เราแบบ feel เรามาหาเขา
อืม
ก็ไปไปพอไอ้แบงค์ลงปุ๊บผมก็ออก ก็ก่อนไปก็เจอกันก็เจอกับไอ้เหวยมันไปเจอนั่งน้ำก็ยังพูดคุยก็อะไรนะถ่ายลงถ่ายรูปกันอะไรกันอ่ะก็ไม่อะไร พอเสร็จปุ๊บขากลับออกมา ออกมาเสร็จปุ๊บ ผมก็กำลังจะกลับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนคนเนี้ยเจอแอลอยู่หน้าห้องน้ำก็ขอถ่ายรูปกัน
ใช่
มาขอถ่ายรูปแอล
เวยเจอจริงๆแล้วเวยกับผมเนี่ยเจอกันตั้งแต่ข้างในแล้ว
อ๋อเขา
แต่คือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเองเจอกันตั้งแต่ข้างในก็หลายคนหลายหลายคนก็ก็น่าจะรู้ก็ดีแล้วกันใช่ไหมผมผมไม่ขออธิบายแล้วก็ไม่ขอพูดถึงถึงถึงใครอีกด้านหนึ่งนะครับตามว่าต่างคนต่างต่างรู้จัก
อ่าอ่า อ่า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  อ่า อ่า อืม แต่ผมงงมาถ่ายรูปกันหน้าห้องน้ำก็เหมือนจะเป็นเพื่อนเป็นพวกกันนะนะ
อ่ะใช่ใช่ก็คุยกันพอออกมาเสร็จปุ๊บตอนนี้ผมอ่ะ กำลังจะกลับ
อืม
กำลังจะกลับแล้วผมมาขึ้นอีกไบค์ผมก็ดื่มไปเยอะแล้วดื่มไปห้าหกแบนแล้วใช่ป่ะล่ะผมก็เมาเลยผมก็กำลังจะกลับขึ้นรถ
อืม อืม
ขึ้นรถเสร็จปุ๊บตอนนี้ ไอ้เวยมันก็มาเดินเดินมาเจอผม
อืม
เดินมาหาผมแล้วกัน ก็มาวนรถผมมาเดินวนก็แบบ แรงจริงเปล่า อะไรเงี้ยมาถามผมแรงจริงเปล่า
เขาถามรถหรือเปล่า
แรงจริงเปล่ารถถังฝั่งธนนะแรงจริงเปล่า
อ๋อ
แล้วทุกคนรู้อยู่ว่า step แต่ละคนเป็นยังไงถูกปะล่ะอันนี้ผมไม่ขออธิบายลึกแล้วกันนะครับ
เออเออเออไปดูเอง
ได้ไม่ขออธิบายลึกเพราะว่าผมก็
รู้รู้กันอยู่เออเออ
ผมไม่อยากไปว่าใครด้วยนะครับก็คือผมเล่าตามตามเนื้อผ้าแล้วกันขอเล่าตามเนื้อผ้าส่วนตัว
อืม
detail ที่เหลือก็ก็ถามต่อกันเอง
อ่า
ก็วนๆแรงจริงเปล่ารถถังฝั่งธนนะแรงจริงมากก็วนๆผมก็ เออช่างเถอะแอลผมก็เมาด้วยว่า
อ๋ออ๋อมันคุยกับตัวเองนะแบบเอ๊ะไม่เอาละ
อืม กลับดีกว่าช่างมันผมก็กำลังจะออกสักพักหนึ่งก็เล้าเล้าผมอยู่ฮะเล้าเล้าเล้า เล้าไปเล้ามาก็ ฝั่งธนอะใครก็ได้
อืม
พูดจี้ผมแบบเนี้ยผมก็ ผมผมแม่งไม่ได้แล้วอะแล้วเล้าผมอยู่นานแล้วอะผมก็คิดในใจแม่งติดคุกแน่เลยว่ะแม่งคิดถึงเมียก่อนเลยอันดับแรกอะ
อืม <laughs>
เชื่อป่ะแม่งภาพเมียแม่งแบบ คือผมรู้อะผมรู้ใช่แม่งเรารู้อะเราแบบแม่งเอ้ยกูแม่งไม่ไม่อยากเลยว่ะแม่งไม่ได้แล้ว
ลอย ลอยมาเลยอะ อืม
แผลนี้ไม่ได้แล้วผมก็เลยเตะขาตั้งลงก็เลยทะเลาะกัน
อ่า
พอทะเลาะกันเสร็จปึ้ม ก็ทะเลาะทะเลาะทะเลาะก็ คลิปนี้ผมต้องผมต้องขอโทษขอโทษการ์ดนะครับขอโทษการ์ดแล้วก็เจ้าที่ของของของร้านพร้อมด้วยนะครับถ้าเกิดผมทำอะไรไม่ดีไปหรือว่ากิริยามัน
อืมอืม
มันน่าเกลียดหรือว่าต่ำทรามผมต้องขออภัยตรงนี้ด้วยผมไม่ได้มีเจตนาจริงอารมณ์นั้นมันเหมือนแบบผมนึกว่าแบบผมป้องกันตัวเองอ่ะมันเหมือนมีคนปรี่เข้ามาหาผมผมก็เลยแบบอาจจะพูดจาหรือว่าพูดอะไรน่าเกลียดสาดออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมผมต้องป้องป้องกันตัวเองด้วยใช่ไหมเพราะว่าเหมือนเดินมาหาผมหลายคนผมก็ต้องติดให้อ่ะใช่ป่ะนาทีนั้นผมก็ถอยไม่ได้แล้วใช่ไหมผมก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าผมทำอะไรไม่ดีลงไปประมาณนี้
อืมอืม แล้วเหมือนกับฟิลมันขาดแล้วด้วย
ใช่ฟิวมันขาดด้วยผมปลั๊กผมเริ่มหลุดแล้ว แล้วตอนนี้ ก็แยกย้ายกันไป แยกย้ายไปเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้ก็
คือหมายความว่าอ่าต่อยกันที่หน้าหน้าผับเนี่ยจบไปแล้ว
ใช่
อ่าโอเคแต่นิดนิดหน่อยเพราะการ์ดก็มาดูแลแล้วก็จะเหมือนกับมานู่นนี่นั่นก็กลับอ่า
ใช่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 แล้วก็ เอ่อแยกย้ายกันไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็ไปนัดเคลียร์กันอีกทีหนึ่ง
อืม
ไปนัดเคลียร์กันแบบติดเครื่องแล้วก็เลยโทรตามกันโทรตามกันโทรอะไรกันก็มานัดเคลียร์กันตอนนี้มาเคลียร์หน้าบ้านผมก็ไขว้กันอีกยกหนึ่ง
อืม อืม
ไขว้กันอีกยกหนึ่งเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บผมไม่ขอเล่าเล่า detail นะครับผมก็ต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้คนอื่นเดินด้วยนะครับไขว้ไขว้กันเสร็จปุ๊บก็จบ
อืมอืม อืมอืม
ถามว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ผมมาจิ๊กโก๋เหมือนกัน ถามว่า จะให้ผมไปลุมกระทืบเขาอะ ผมก็เสียหายดิ
อืม
แล้วไหนมึงบอกให้มึงจิ๊กโก๋มึงนักเลงไปลุมกระทืบเขาทำไมวะ
อืม
แล้วชื่อชื่อที่สร้างมาเป็นไงครับฝรั่ง
อืม อืม
ผมไม่ทำหรอกผมนะเอามือผมก็ได้มาหลายเม็ดเหมือนกันนะได้มาหลายแผลเหมือนกันนะ
โดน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 เหมือนกัน
โดนมาหลายโดนก็ถือว่าก็ตัวตัว
เออก็ถือว่าที่โก
ผมก็ไม่อ่ะก็ควายกับผมไม่ได้แบบผมก็โดนนะไม่ไม่โดนนะผมไม่ได้แบบว่าโหผมแบบโหเทพขนาดนู้นฮะ
คือ ให้เขามาก็จริงแต่ว่าตัวตัวเราเราไม่ทำอะไรเออให้มันจบจบไป
ใช่ควายกันตัวตัวผมอ่ะ ผมมาเปิดโอกาสให้
อืม
คือผมจริงๆแล้วผมไม่เปิดโอกาสให้ก็ได้
ก็เออรู้กันอยู่
ผมปิดกล่องเลยก็จบแล้วถูกปะล่ะแต่ถามว่าแล้วที่ชื่อที่ผมสร้างมาแม่งก็หมดเหมือนกันอ่ะใช่ปะล่ะก็เหลือทางให้เขาเดินบ้างแล้วก็ควายกันแล้วผมก็โดนนะโดนมาหลายที่เหมือนกันเนี่ย
เออเออ อืม อืม อืมอืม
รอยเล็บรอยอะไรเต็มหน้ารอยเนี่ยโดนดั้งเต็มๆเนี่ย
อืม อืมดีไม่หัก
ใช่ก็โดนมาหลายทีนะครับก็ควายกันก็ธรรมดานักเลงนะครับควายกันตัวตัวก็จบไปใช่ไหมเส้นทางนักเลง
อืมอืม อืม อืม
ก็ต้องมีได้มีโดนกันบ้างถามว่ามันจบแบบไหนก็มันไม่ใช้อาวุธอะ
อืม อืม
ใช่ป่ะนักเลงควายกันแล้วก็จบถือว่าผม
คือคือคือโดยกฎของกฎนักเรียนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือจบแล้ว
ใช่
จะไม่มีการอะไรมาอีกแล้วเพราะว่ามันมันไม่มีการลุมมันไม่มีการอะไรก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจบไปเขาก็เออเออ
ใช่ก็จบก็ถือว่าอ่าเส้นทางนักเลงใช่ป่ะล่ะผมก็ถือว่าผมผมให้ผมให้ควายใช่ไหมก็จบไปก็
อืม อืม
happy ending ครับไม่มีอะไร
อืม
ประมาณนี้
อ่ะ เหตุการณ์เนี้ยแอลได้บทเรียนอะไร
ได้บทเรียนคือผมไม่ไปเที่ยวแล้วผับ ผมเนี่ยหลีกมาตลอดเลยนะ เมื่อก่อนยอมรับว่านิสัยไม่ดีจริงเวลาไปเที่ยวผับชอบแบบทำตัวเกเร
เออเออเออ
ไปเนี่ยหนึ่งเลยไป พอไปเที่ยวแล้วมันจะต้องมีเรื่องอ่ะถ้าเรา มันเรื่องมันเดินเข้ามาหาเราบางทีเราไม่เดินไปหาหรอกเพราะว่าเราโตแล้วใช่ป่ะล่ะเราก็ไม่เหมือนเด็กๆไปหาเรื่องละลานไปเรื่อยใช่ไหม
อืม อืม
มันก็จะมีเรื่องเข้ามาหา แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราก็จะเริ่ม รู้สึกเสียการทรงตัว
อืม
แบบทำไมกูต้องเดินกลับไปสู่โลกใบเก่าๆอีกวะ
อืม
ทำไมต้องไปทำอะไรเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ยุคของผมแล้วอ่ะ
อืม อืม
ผมไม่ ผมไม่พร้อมที่จะมานั่งให้ใครด่าแล้วอะผมเดินเดินไปข้างหน้าแล้วอะผมทำงานทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยผมแบบอยากอยู่ให้คนรักมากกว่าดีกว่าคนมานั่งด่าผมตามตูดไหนบอกมึงเปลี่ยนไหนบอกมึงเป็นแบบนี้ไหนแบบบอกว่ามึงเป็นแบบนี้ถูกไหมผม
อืมเออ เออเออ อืม อืมอืมอืม
ผมอยากได้รับคำชมแล้วก็คำยินดีกับผมมากกว่าว่าแบบเฮ้ยเออแอลเก่งนะเออแอลเป็นคนดีนะแอลเปลี่ยนได้นะแอลไม่โปรโมทเว็บพนันนะอะไรเงี้ย
อืม
ผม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 ชอบคำพวกนี้มากกว่า
วันนี้ก็คือแอลก็ได้พิสูจน์แล้วว่าโอเคมันมีเรื่องก็จริงแต่ผมก็จบที่แบบนักเลงตัวตัวแล้วก็ไม่ได้เอาเปรียบเขาไม่ได้รังแกเขาไม่พูดถึงเขาไม่ดีด้วยแต่บทเรียนคือผมไม่เที่ยวแล้ว
ใช่ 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 ใช่มัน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 เป็นบทเรียนจริงนะเป็นบทเรียนจริงคือผมแม่งแบบเซ็งเลย
คือเรื่องมันมาหาตัว อืม อืม
แต่ก็ แต่เส้นทางนักเลงครับก็จบสวยอาจิโกอ่าผมให้ควายนะผมไม่
อืมอ่าอ่า อืม
ผมไม่มีไปลุมด้วยไม่มีไปลุมให้จิโกควายกันก็จบ
อืมอืม แต่ตั้งแต่โพสต์ตีห้ามาเนี่ย ฝั่งพระนครพรรคพวกกันวุ่นวายหมดเลย <laughs> วุ่นวายกันไปหมดเลย
ผมตื่นมาใช่ป่ะฝรั่ง ถ้าเป็นจริงนะมันเมื่อก่อนอ่ะตื่นมาใช่ป่ะโหแชทยาวงี้เลยอ่ะ
เออ
แล้ว
วุ่นวายหมดเลยเฮ้ยแอลเป็นไรผมเป็นแต่คนรัก
มัน ผมอ่ะ ผมไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะให้ใครบางคนจากไปเพราะเรื่องพวกนี้คือทักมาแบบเอ้ยผมนู่นเปล่าผมนี่เปล่าผมนี่เปล่าผมนู่นผมนู่นเปล่า
อืม อืม
ผมผมเองไหมผมอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่บอกเขาแบบเฮ้ยมัน
อืม
ไม่ต้องไปทำแบบนี้หรอก
อืม
เรา รักชีวิตรักครอบครัวดีกว่า
อืม
ไม่ไม่ต้องไปลงต่ำ
อืม
เกมก็ว่าไปตามเกมนักเลงมันก็ต้องมีกันบ้างถูกไหม
อืม อืม
อย่าเอาตัวไปลงต่ำเพราะอะไรเรื่องพวกนี้เลย
อืม
อย่าอย่าไปทำอะไรแบบ อย่าไปต้องไปถึงถึงเนื้อถึงขนกันอ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปทำอยู่กันแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวหน้าทำมาหากินนะครับถ้าผมคิดที่จะผมก็บอกคนอื่นไปแล้วถูกป่ะแต่ผมก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวผมก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ถูกป่ะ
อืมอืมอืม อืม อ่า
ผมอยู่อยู่กันแบบนี้ดีกว่าอยู่กันเจอหน้ากันกินข้าวกันไปเที่ยวด้วยกันดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากสูญเสียใครไปแล้วก็ไม่อยากให้ใครจากไปทั้งนั้น
เออ อืมอันนี้ก็คือ
อยู่กันแบบนี้ดีกว่า
คือแอลโพสเนี่ยทุกคนเราต้องรับรู้ได้คือผมรับสภาพครับจะอะไรเกิดขึ้นผมยอมรับผิดทุกอย่างโอ้นี่คือสปิริตที่แบบสุดๆแล้วนะ
ใช่ ใช่ผมรับสภาพผมผมกล้าทำผมกล้ารับนะผมที่โกะอ่ะผม ผมรับสภาพคือ ใครอยากด่าเนี่ยผมก้มหน้ารับกรรมนะ
อืม
ด่ามาเลยก็ผมผิดจริงอ่ะ
อืม
ใช่ปะล่ะแต่ผมก็บางมุมผมก็แค่ อยากอธิบายบ้างแค่นั้นเองว่าว่ามันเป็นยังไงแต่ถามว่าด่าได้ก้มหน้ารับกรรมได้เพราะผมไม่เถียงผมผิดจริง
อืม อืม
ผมผิดจริงเพราะว่า
เก็บอารมณ์ไม่อยู่
เก็บลมไม่อยู่ทำตัวแบบนี้ด้วยใช่ไหมไหนบอกว่าเปลี่ยนแล้วอะไรแล้วใช่ไหมมันก็
อืม อันนี้ผมว่าสุดวิสัยนะมานั่งคิดบางทีเราไปเจอคนที่มันมาแบบ อย่างเงี้ย เราก็หลุดได้
ใช่
งั้นท้ายดีเราจะอย่าไปเราต้องรู้สึกเราไม่ไปแล้วพอแล้วไม่ไปดีกว่าเออ
ใช่แต่บางทีแบบว่า มีศิลปินที่เราชอบมาแล้วก็แบบเราเรา feel ครอบครัวฝรั่งแบบ
เออ เราไม่ได้อยากจะไปหาเออเราอยากจะไปครอบครัวไปกินเที่ยวใช่ไหม
ผมไม่ได้แบบผมไม่ได้ไปอยู่แบบผับเลิกแล้วก็กลับอ่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ไปแบบเฮ้ย นักแสดงขึ้นสามทุ่มอย่างเงี้ยผมก็ไปประมาณสองทุ่มครึ่งไปกินแล้วแป๊บหนึ่งได้
อืม
feel หน่อยป่ะพอนักแสดงลงผมก็กลับ
อืม เออ
ผมไม่ได้ไปติดลมลากยาวอะไรกันใช่ป่ะล่ะ
เออเออ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะสำหรับแอลโอรสชี้แจงเด็ดขาดเรียบร้อยอ่ะขอบคุณเพื่อนมากอ่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย